นะคะ ก็จะมาเล่น Roblox นั่นเอง โอเค
เออ
ซึ่ง map ที่เราจะเล่นในวันนี้นะคะ เป็น map Brookhaven นะคะ เราจะไปบอกความลับเนาะ
แล้วถ้าเกิดว่าฉัน ไม่เหลือ
โอเค เราจะเล่น map Brookhaven นะคะ เราจะไปตามหาความลับเนาะทุกคน โอเค
จะรู้จักพันธนาการตามถือมีดใช่ไหม เคยอ่ะแต่เขาไม่รักฉันอ่ะ ก็ตามมาแต่ฉันไม่กล้าเจอเขาแล้วแหละ
โอเค
เมื่อหน้าตาฉันอัปลักษณ์แบบ
มา
แต่เขาอาจจะไม่ใช่รักแท้ฉันก็ได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ชอบฉัน
โอเค ก็เดินไปเลยนะคะ
แม่
ไปตรงสระว่ายน้ำนะทุกคน เฮ้ มาตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเจอทางนี้นะคะ ซึ่งทางนี้เนี่ยมันสามารถ เออ มันสามารถไปหาประตูลับแล้วก็ตู้เอ็มตู้แบบเขาเรียกว่าอะไรได้ นี่เข้ามาเลย นี่นะคะทางกลับ ลงทางกลับ โอเค นี่นะคะก็จะเป็นตรงท่อระบายน้ำ อันนี้ก็เป็นห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูลับตรงนี้นะ นี่ มันจะมาติดกันกับตรงนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ มันก็มาติดกันกับ ร้านเอิ่มขายพัสดุนะคะ ซึ่งตู้เซฟนั้นก็จะอยู่ตรงประมาณ ก็เข้ามาทางนี้เลยนะ นี่ โอเค วางระเบิด นี่ นี่นะคะ ซึ่งความลับอย่างต่อไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรีเซ็ตตัวละครก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพิมพ์คำว่า เอ เอฟ เค แล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วถ้าเกิดว่าเอาม้ามาด้วยอ่ะ มันจะวิ่งเร็ว เนี่ยค่ะก็จะลอยนิดนึง กระโดดสูงด้วยนะประเด็น แล้วความลับอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอยู่ที่โรงแรม โอเค มีโรงแรม ว่ามาโรงแรมเลยนะคะ นี่ แล้วก็พิมพ์ความเร็วเลยค่ะ เอ เอฟ เค แป๊บหนึ่งนะทุกคน เอ เอฟ เค แล้วก็ลบบ้านนะคะ นี่ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ นี่แล้วมันก็จะมีห้องทุกคนเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวช่วยคนนี้เนี่ย เอาห้องสีเอา โอเค วาร์ปออกมาแล้ว ซึ่งก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย